เหนื่อยใช่ไหมล่ะคะ ที่ต้องดูแลและหาวิธีบำรุงผิวพรรณมากมายสักขนาดนี้ ดีไม่ดีนอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพผิวของเราด้วยนะคะ ที่จริงแล้วการบำรุงผิวให้ได้ผลดีและปลอดภัยเริ่มต้นได้ง่ายแสนง่าย ได้จากการรับประทานผลไม้ 5 สีนั่นเองค่ะ
ทุกสีเนี่ยมีความสำคัญทั้งหมด ยกตัวอย่างอย่างสีแดง เด่นๆเนี่ยหมอยกตัวอย่างมะเขือเทศที่จะนำเสนอเป็นเมนูของวันนี้ก็คือมีไลโคพีนนะคะไลโคพีนเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของฝ้ากระต่างๆนะคะก็จะทำให้หน้าใสได้ สีส้มเนี่ยที่เรานึกถึงได้มากที่สุดก็คือแครอทถูกไหมคะแครอทคั้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในงานวิจัยสีส้มก็คือจะมีเบต้าแคโรทีนเยอะข้อสำคัญคืออะไรรู้ไหมคะเหมือนเป็นตัวสารกันแดดโดยธรรมชาติเพราะว่าเวลาคนกินแครอทเยอะๆสังเกตไหมคะว่ามือจะเหลืองๆนิดนึงนะคะซึ่งเหมือนเราใช้ครีมกันแดดเลยค่ะก็คือต้านการเกิดฝ้ากระสีเขียวๆต่างๆก็คือผักใบเขียวทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นผักโขมผักพื้นบ้านไทยๆตำลึงอันนี้เบต้าแคโรทีนก็สูงเหมือนกันนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นในกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระอีกเยอะมากแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดคือเส้นใย ลองคิดดูสิคะว่าถ้าเกิดว่ากินผักใบเขียวเยอะเส้นใยเยอะสาวๆไม่ท้องผูก พอไม่ท้องผูกเสร็จแล้วสิวไม่ค่อยเป็นสิวไม่ค่อยเป็นก็หน้าใสขึ้นได้นะคะสีม่วงเช่นกะหล่ำม่วงเช่นองุ่นม่วงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็คือมีแอนโทไซยานินนะคะก็ช่วยในด้านของการต้านอนุมูลอิสระถัดไปก็คือสีขาวกันบ้างนะคะที่นิยมกันสีขาวเนี่ยจะพูดถึงกระเทียมนะคะ กระเทียมในมุมของหมอก็คือมีเซเลเนียมเยอะนะคะแล้วก็กระเทียมเนี่ยช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดพอคอเลสเตอรอลในเลือดไม่มีหลอดเลือดเลือดต่างๆเนี่ยมีการไหลเวียนได้ดีขึ้นผิวพรรณก็เลยดูดีขึ้นเป็นธรรมชาตินะคะ
ช้าก่อนค่ะ ไม่ควรนิ่งนอนใจกับอาหารบางประเภทนะคะ เพราะเป็นศัตรูตัวร้ายที่ทำลายผิวของเราเลยทีเดียวล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาการีน ของทอด อาหารที่มีคาเฟอีน หรือแอลกอฮอล์ และอาหารที่ผ่านการหมัก ดอง หรือฟอกสีนั่นเองค่ะ แน่ๆ ถ้าไม่เชื่อ ลองไปฟังคำตอบจากคุณหมอดูสิคะ
มาการีนคือเป็นในกลุ่มของไขมันที่ทำให้เวลาถ้าเรากินเยอะเนี่ยเป็นในกลุ่มของ trans fat ละกัน trans fat ก็คือเป็นตัวไขมันที่ทำให้หลอดเลือดอุดตันได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินในปริมาณเยอะๆสังเกตไหมคะสาวๆบางคน หุ่นเพรียวมากบางคนผอมมากแต่คอเลสเตอรอลสูง300กว่าอันนี้เราเจอเยอะมันไม่ใช่มาการีนอย่างเดียวแต่ว่าเป็นในกลุ่มของ trans fat ต่างๆพวกในกลุ่มของเบเกอรี่ที่บางทีกินล้นเกินนะคะอันนี้ก็คือทำให้หลอดเลือด เริ่มอุดตันได้หรือเลือดหนืดเกิดอะไรขึ้นการไหลเวียนไม่ดีผิวพรรณต่างๆก็หน้าไม่ใสได้อะค่ะ
ถ้านึกไม่ออกว่าทานอะไรจึงจะดีต่อผิว คุณหมอมีเมนูสุขภาพที่ทำได้ไม่ยากมาฝากด้วยล่ะค่ะ
วันนี้หมอก็เลยจะนำเสนอเป็นมิลฟิลฟองเต้าหู้ผักรวมผักรวมก็จะเป็นผัก5สีของเราเนี่ยแหละค่ะเริ่มจากสีส้มค่ะนะคะสีส้มของแครอทนะคะสีแดงมะเขือเทศค่ะสีเหลืองค่ะข้าวโพดค่ะสีเขียวบรอกโคลีค่ะ สีขาวหมอก็จะใส่ลูกเดือยไปด้วยค่ะ สีม่วงของเรา กะหล่ำปลีม่วงนั่นเองใส่น้ำมันมะกอกด้วย เกลือเล็กน้อยน้ำตาลอันนี้หมอใช้เป็นน้ำตาลสีรำนะคะใส่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะออริกาโน่นะคะก็เพิ่มความหอมพริกไทยค่ะ คลุกค่ะคลุกรวมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นซอสเทริยากินะคะ ฟองเต้าหู้ที่เราอบแล้วนะคะ วางไป อันนี้คือมิลฟิลฟองเต้าหู้ผักรวมนะคะเสิร์ฟพร้อมกับสลัดผักสดค่ะ
นอกจากเรื่องของอาหารแล้ว วิธีการดูแลผิวง่ายๆที่ไม่ควรลืมเลยก็คือ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำไม่ต่ำกว่าวันละ 8-10 แก้ว และต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เพียงเท่านี้ผิวพรรณที่ดีก็จะกลายมาเป็นของเราได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ